แรมสี่บวกสี่ แปดบวกแปด หกบวกห้า บวกนู่นบวกนี่สรุปแล้วมันคืออะไรกันครับ อธิบายว่าเวลาเราจะซื้อมือถือเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขแรมเป็นแบบนี้นะครับ คือไม่ใช่เลขตัวเดียวตามปกติ แต่จะชอบใส่เลขบวกมาด้วย อันนี้ก็ไม่ใช่โจทย์คณิตคิดไวที่เขาตั้งเอาไว้ให้เราเล่นสนุกๆนะครับ แต่มันคือระบบที่เรียกว่าการเพิ่มแรมหรือแรมเสมือน บางค่ายก็จะเรียก extended RAM virtual RAM RAM expansion แล้วแต่จะเรียกครับ แต่หลักการของมันคือการที่จะเปลี่ยนพื้นที่รอมบางส่วน เพื่อเอามาใช้เป็นความจำแรมแทนทำให้เวลาเราเปิดแอปขึ้นมาหลาย ๆ ตัวในมือถือนะครับ มือถือมันก็จะใช้พื้นที่แรมเสมือนในการรันการทำงานของแอปในพื้นหลัง จะได้ไม่เบียดเบียนพื้นที่แรมจริง ๆ ที่เราใช้งานแอปหลักอยู่ แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่ครับ ตรงที่แรมเสมือนเนี่ยมันไม่ใช่แรมจริง เราก็จะไม่รู้สึกว่ากดเปิดเพิ่มแรมขึ้นมาแล้วมันดีขึ้นตรงไหน นอกจากนี้ทาง Google ก็เขียนเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าหน่วยความจำใน Android ไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้สลับรูปแบบการใช้งาน ถ้าจะเอารอมที่ปกติแค่เก็บข้อมูลเฉยๆ มาใช้เขียนอ่านรัวๆแบบแรมอาจจะลด